สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วย ยานพาหนะหรือการคมนาคมค่ะ การคมนาคมคืออะไรทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูแนนจะสอนให้เด็กๆเข้าใจนะคะ ในหน่วยการคมนาคม แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเริ่มเรียนคุณครูแนนมีเพลงเกี่ยวกับยานพาหนะมาร้องและทำท่าทางประกอบ ให้เด็กๆร้องตามและทำท่าทางประกอบตามคุณครูแนนเลยนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจดูและตั้งใจฟังเพลง ให้เด็กๆร้องเพลงและทำท่าทางประกอบตามให้ได้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เพลง ยานพาหนะ ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงหวูดของรถไฟ ตึกตึกตึกเรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง อีกรอบหนึ่งนะคะ ฮึมฮึมฮึมเครื่องบินกระหึ่มบนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั่นเสียงหวูดของรถไฟ ตึกตึกตึกเรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลองอ่าจบแล้วค่ะ เด็กๆร้องตามและทำท่าทางตามด้วยไหมคะ ถ้าทำได้ ถือว่าเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพลงยานพาหนะ ได้ร้องตามและทำท่าทางประกอบไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวท้ายกิจกรรมคุณครูแนนจะให้เด็กๆร้องเพลงยานพาหนะพร้อมทำท่าทางประกอบส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแนนชื่นชมด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูแนนจะสอนเกี่ยวกับการคมนาคม การคมนาคมคือ การเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะ ไปทำอะไร ไปเพื่อการสื่อสารหรือส่งสินค้าไปยังสถานที่ต่างๆค่ะ การคมนาคมแบ่งออกเป็น สาม ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งได้แก่การคมนาคมทางบก ประเภทที่สอง การคมนาคมทางน้ำ ประเภทที่สาม การคมนาคมทางอากาศค่ะ ยานพาหนะคือวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เป็นเครื่องขับขี่ สามารถเคลื่อนย้ายหรือลำเลียงคนสัตว์สิ่งของหรือสินค้าต่างๆไปยังจุดหมายได้เช่นรถจักรยานยนต์รถจักรยานรถยนต์ รถไฟ เรือ เครื่องบินและอีกมากมายเลยค่ะ การคมนาคมทางบก ได้แก่ยานพาหนะดังนี้ รถโดยสาร รถยนต์ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ และรถไฟค่ะการคมนาคมทางน้ำ ได้แก่ยานพาหนะดังนี้ เรือบรรทุกสินค้า เรือพาย เรือสำเภา เรือใบ และเรือดำน้ำค่ะ การคมนาคมทางอากาศ ได้แก่ยานพาหนะดังนี้ เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน บอลลูน และยานอวกาศค่ะ เราไปรู้จักยานพาหนะต่างๆเลยค่ะ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์รถยนต์ รถไฟ รถกระบะรถบรรทุกรถโดยสารรถตู้ รถไฟฟ้า เรือพายเรือสำเภาเรือหางยาวเรือบรรทุกสินค้า เรือดำน้ำแพ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ยานอวกาศจรวดและบอลลูนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมไปแล้วว่าคืออะไรยานพาหนะคืออะไรและมียานพาหนะอะไรบ้างสำหรับกิจกรรมของคุณครูแนนที่จะให้เด็กๆทำในวันนี้คือให้เด็กๆร้องเพลงพร้อมทำท่าทางประกอบโดยเปิดคลิปวิดีโอที่คุณครูแนนร้องและทำท่าให้ดูทำตามร้องตามและทำท่าตามที่คุณครูแนนร้องให้ฟังนะคะแล้วให้ผู้ปกครองนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้คุณครูแนนตรวจและชื่นชมพัฒนาการของเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย